ทีมฟุตบอลโรงเรียนศาลาตึกวิทยาคือสถาบันที่มีชื่อของจังหวัดนครปฐม ส่งทีมลูกหนังทำศึกฟุตบอลระดับเยาวชนไปอย่างยาวนาน แต่ใครจะคิดละว่าผู้อยู่เบื้องหลังนั่นก็คือพระอธิการปัญญาสิริปุญโญหรือหลวงพ่อจ้อนเจ้าอาวาสวัดศาลาตึก ที่อุทิศแรงกายแรงใจเพื่อน้องๆเยาวชนในการเป็นนักฟุตบอลอาชีพ ทั้งค่าอาหารค่าที่พักเดือนหนึ่งก็หมดหลายแสนบาท อย่างไรก็ตามทางวัดรวมไปถึงหลวงพ่อยืนยันว่าจะทำเพื่อน้องๆต่อไป
ก็คือทำมาตั้งสมัยหลวงพ่อของเก่า เพราะเขาก่อนนี้ไอ้บอลแบบว่าบอลดิวิชั่นบอลอะไรยังไม่มีอะคาเดมี่ไม่มี สมัยก่อนนี้หลวงพ่อท่านแบบเป็นผู้บุกเบิก ก็คือไปเอาพวกเด็กกะเหรี่ยงเนี่ยมาพักที่วัด ครั้งแรกครั้งแรกก็คืออาจารย์สัญชัยวงศ์น้อย ท่านก็แบบว่ามาทำทำกีฬาชุดนั้นก็จะมีแค่แข่งแค่จังหวัด แล้วจังหวัดมาปัจจุบันนี้ก็เลยแบบว่าหลวงพ่อท่านมรณภาพก็ อาตมาคิดว่าเอ๊ะทำยังไงที่จะแบบรับช่วงหลวงพ่อ ก็เลยคิดว่าปรึกษากับอาจารย์สัญชัยว่าเรา ให้เด็กให้เด็กมีการแบบเล่นกีฬาห่างจากยาเสพติดอะไรพวกนี้ ต่อมาก็แบบว่าไง ก็เลยเราเริ่มทำเป็นรูปแบบแล้วก็ส่งไปกรมพละบ้างอะไรบ้างเงี้ย เพราะณปัจจุบันนี้ก็คือแบบไง คือเด็กที่จบจากเนี้ย ก็ถือว่าเราคิดว่าทำยังไงที่จะให้เด็กว่าเล่นกีฬาเรียนไม่เก่งเล่นกีฬา เล่นกีฬาเก่งแต่สามารถที่ว่าหาเลี้ยงชีวิตตัวเอง เลี้ยงชีพตัวเอง ปัจจุบันก็เด็กก็สำลิดผลไปเยอะนะยังไปเป็นนักบอลอาชีพก็หลายคน
เดิมทีแนวคิดนี้มาจากเจ้าอาวาสองค์กรหรือหลวงพ่อลำเจียก ที่อุ้มชูโรงเรียนศาลาตึกมานานนับสิบปี ซึ่งจุดประสงค์ของการทำทีมฟุตบอลนั่นก็คือจะคัดเลือกผู้เล่นที่โรงเรียนอื่นไม่สนใจ จากนั้นจะให้น้องๆกินนอนอยู่กับวัด ทุกคนต้องตื่นตีห้าเป็นเด็กก้นบาท ต่อด้วยการฝึกซ้อมที่โรงเรียนศาลาตึกทั้งช่วงเช้าและช่วงเย็น ภายใต้การดูแลของสัญชัยวงศ์น้อยโค้ชที่พัฒนาวงการลูกหนังในจังหวัดนครปฐมมาอย่างยาวนาน
ส่วนใหญ่เด็กที่นี่ก็คือเด็ก ที่ เอ่อไป ไปคัดที่ไหนมาไม่ติดนะครับก็เลยต้องมาเริ่มใหม่ ก็ เราก็จะ สอนให้ก็คือปรับพื้นฐานให้เด็ก แล้วก็ ให้ให้เด็กเนี่ย เอ่อมากินนอน ส่วนใหญ่ก็มากินนอน ตอนนี้ครับปัจจุบันนี้ก็มีเด็กประมาณเก้าสิบคนที่มานอนกินนอนอยู่ที่วัด ที่เคยมามา มาเล่นมาซ้อมอยู่กับผมนะครับก็มีสุชนสวัสดีตอนนี้อยู่ท่าเรือ แล้วก็ รัชพลไอรัชพลนาวโนที่อยู่ เอส ซี จี ครับ ก็มาเล่นอยู่กับผมตอนก่อนเขา มณะ นาวโน ซึ่งเขาเรียนอยู่ที่ นาคประสิทธิ์ที่สามพรานแต่มาเล่นอยู่กับผมก็คือ มามารวมมาซ้อมอยู่กับผมอย่างเงี้ยครับแล้วก็รุ่นเก่าๆก็มี ระพีพันธ์พูลสวัสดิ์ที่ อยู่ เอส ซี เมือง เอส ซี จี แล้วก็ย้ายไปภูเก็ตอยู่เชียงรายอะไรอย่างเงี้ยครับ
ปัจจุบันนี้โรงเรียนศาลาตึกส่งทีมเข้าร่วมแข่งขันฟุตบอลระดับคาซ่านอย่างฟุตบอลกรมพลศึกษา Prime Minister รวมไปถึงลีกเยาวชนแห่งชาติที่ส่งทีมในนามนครปฐมยูไนเต็ด ซึ่งเด็กที่อยู่ในความดูแลมีมากมายเกือบ หนึ่งร้อย คน แต่ทว่าผู้สนับสนุนกลับไม่ค่อยมีมากนัก แต่ถึงอย่างไรก็ตามหลวงพ่อจ้อนกับอาจารย์สัญชัย ยังคงทำตามหัวใจตัวเองที่จะยืนหยัดทำทีมฟุตบอลต่อไป
เราทำ เราไม่ได้คิดสิ่งที่ตอบแทนทำอย่างไรที่ว่าให้เด็กมันมีอาชีพเด็กบางคนเรียนหนังสือไม่เก่งมีอาชีพที่ว่าเล่นบอลมีอาชีพ ก็เลยมาคิดว่า เลี้ยงให้ให้มาอยู่โดยที่ว่าไม่เสียค่าใช้จ่าย อาหารข้าวอะไรนี่พักอยู่กับทางวัด น้ำค่าน้ำค่าไฟอยู่ทางวัดหมด แต่เด็กต้องอยู่ในระเบียบคือซ้อมเป็นซ้อมนอนคือเป็นนอน ก็ถามว่าภูมิใจไหมภูมิใจเพราะเราสร้างแบบว่าไงจากเด็กที่ว่าไม่มีอะไรเนี่ยขึ้นไปเล่นระดับดิวิชั่นอะไรพวกนี้นะก็คือมีความสำเร็จมีอะไรเนี่ยก็ภูมิใจ เพราะเราคิดว่าเราจะทำจนกว่าแบบว่าชีวิตเรายังมีลมหายใจอยู่